เนี่ยน้อยพวกละไอลาดามาฝั่งนี้เนี่ยไอ้ลูกนั่นเนี่ยด้านบนไอ้คู่เนี่ย
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพนธ์บาย FC นะครับผม มาอัปเดตครับผมร้านทุเรียนคุณเบนซ์นะครับ
ช่วยได้เหรอ
เรียบร้อยมาเลยครับมาเลย นี่ อ๋อมีสองราคานะ เป็นโลเป็นโลครับเป็นโล โอ้โห นี่นะ FC ที่ถามหาเกนกนะเกนกมาแล้วนะครับเนี่ยมาแล้วนะวันนั้นติ
ก็
ดขายอยู่หน้าบ้านนะครับผมต้องแบ่งกันมานะครับติดลูกค้าหน้าบ้าน อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อสุกพอดีใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เจ๊กินพอดี
อ๋อคุณแม่กินพอดีสุกหวานนะครับแบบเนี้ย กินนิ่มเลยแหละ เอานิ่มครับ มาเลยมาเลยครับ โอ้โหวันนี้ก็
สวย เชื่อหรอ
แม่กินนิ่มก็จะประมาณนี้
เทียบเลยอ่ะเนื้อแม่กินแหละเนื้อเจ๊กินแหละเจ๊กินอย่างนี้แหละเจ๊ชอบหวานหวาน
มาจ้ามาจ้า วันนี้ครับผม ทุเรียนคุณเบนซ์พิกัดตลาดนัดท่าดินแดงนะครับผมเขตคลองสานกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ170 บาทนะครับ170ลูกนี้ก็จะเป็นนิ่มๆนะครับ คุณแม่แกกินนิ่ม ก็จัดไป
ของแม่อะไรนะ
เรียบร้อย
390เอามาพี่เอาพี่เอาไปเลย390พอแม่ คิดแม่280พอไอ้380พอ พอเดินไปที่เฮ้ยแก
เลือกเลยครับ170 บาท
เจ๊
พิเศษพิเศษ
มันมีภูหนึ่งนิ่มนะเลยเอานี้แทนนี้ไปแทนอ๋อจ้าเสียดาย
มาเลยมาเลยจ้า
ขานุ่ม กับน้องหน่อยเปล่าใหญ่ไหมครับ
กลาง
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ได้ครับ
ไม่นิ่มไม่แข็ง
ไม่
<laughs>
ขายทำอะไร
มีลุ้นมีลุ้น
ไม่ต้องกลัว
มีเยอะครับ
ป่ากินกรอบนอกนุ่มในไหม เอาไปทางหามปะ
นะ
เอ้าเปลือกบางบาง แต่กลัวมันจะหามไป
อ่า
แต่ถ้ากินหามอะถ้ากินแบบว่ากรอบนอกกรอบมันอะได้อยู่
อันนี้
ได้ถ้าเราจะป่าเราจับตัวเท่านี้วันนี้ผมหาให้ ป่านี่ดีกว่าไม่ได้สวย เออทุเรียนมันเป็นทุเรียนสุราษฎร์มันไม่ของยะลาแล้วเนี่ยมันปลายรุ่นไปแล้วแต่หวาน นิ่มไปเหรอ อันนี้นิ่มกว่าอันนั้นดีกว่า เดี๋ยว
ร้อย
170 บาทครับให้ตึง
ต้อง เอาให้ถูกใจลูกค้าทุกคนนะครับ เลือกได้ครับเลือกได้ มีเยอะ
นิ่มกว่านี้หน่อย
<laughs>
อ่ะเนี่ยได้แล้ว
<laughs>
เอาเฮีย
ก็จะประมาณนี้แหละครับผม
ไม่มีแล้วเฮีย ไม่เป็นไรครับ ขอโทษทีเฮีย
ใช่ ไม่งั้น
หา
ถ้ากินพรุ่งนี้เช้าพอดีเลยเฮีย
กินพรุ่งนี้ได้เหรอ
ได้
กินพรุ่งนี้นะแล้วปอกมันจะนิ่ม
กรีดไปก็พอแล้ว
กรีดไปครับ ครับ
เพราะว่ามันจะหายให้เรา
ใช่
3-4 ลูกเสียดาย 2 โล
แล้วเมื่อกี้ตัวไหนนิ่ม ลูกอะตกปลา หลังเม็ดเนี่ย
เนี่ยครับ ไม่ได้
ในนี้ป่ะ
ถามแก่จริง
จะได้กินตอนนี้ นี่เท่าไหร่
2 ลูกนะ
ได้
4 โล 1 4 โล 2ป๋า
โอ้ยหนักกว่า
4 โล 2อันนี้2 โล 2อันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใช่ภูมันใหญ่กว่ากันครับ ได้เยอะกว่ากัน
เนื้อเยอะนะคู่เลยอ่ะ
ครับ
อันนี้ปอกใช่ไหม
อันนี้ปอก
ปอก
อันนู้นกรีด
กรีด มาเลยครับผมเปิดร้านแล้วนะครับ ทุเรียนมีขายตลอดปีเลยนะครับผมกับ ร้านทุเรียนคุณเบนเนี่ย
อันนี้ของสุราษฎร์
สุราษฎร์ วันนี้มีของสุราษฎร์
หนอนเยอะขาดทุนเยอะ
อ๋อ
อร่อยนะ
อ๋อครับ
เวลาเนื้อมันอร่อยแต่หนอน
ครับนะ มันเข้าไปได้ไงมันอยู่สูงใช่ไหมครับ
เขา
อ๋อ จะลาพื้นที่ปลูกเป็นพื้นที่ภูเขา แต่ ตัวหนอนแมลงอ่ะ มันเข้าไปอยู่ใน ลูกทุเรียน
ใช่ป่ะ อันนั้นไม่ได้ของขายยกลูกเลยตรงมันเป็นของเมื่อวานของเหลือวาน
ตลาด นัดท่าดินแดงนะครับก็จะมีอยู่3วันนะครับผม จันทร์พฤหัสเสาร์นะครับทุกคน ดูดิ ภู
ปลาครับ
สุดยอดมาก
รีวิวเหรอพี่
ใช่ครับฝาก หนึ่งช่องนะครับผมบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวกับปะ ช่องเล็กๆนะครับผม
บอกให้ลูกเนี่ยโคตรสวยเลยถ้าไม่เอา
ใช่เปลือกมันบางได้ไง
จริงๆมันกรอบนอกนุ่มในเป็นอย่างนี้
ครับใช่อันนี้มันกรอบนอกนุ่มในแต่ ป๋าแกกินนิ่มนะครับพอดี มาครับมาเลยครับ
ไม่แข็งมาก เจ้านี้ก็รีวิวทุกวัน
อ่า
หาอยู่
นี่
อย่างนี้เลย เนี่ยมัน เหมือนแตงกวาเนี่ยอย่างเงี้ย
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่
ให้เขาจะเรียกกรอบนอกนุ่มในเหรอใช่ปะ
แข็งหน่อยแข็งหน่อย
พรุ่งนี้พอดีเหรอครับป๋า
นิ่มหน่อย
ป๋าไม่ต้องกินตรงกลางหรอมั้ง กินโบแล้ว
ใช่แค่นี้พอแล้วเดี๋ยว
บางมากเลย
เดี๋ยวแกเอา มีดตามอีกนิดนึงได้เลย
ชอบตรงที่มันเปลือกบาง
ผมแม่ชุดนั้นเปลือกบาง น้องเดี๋ยวพี่มาว่ะพี่ถามนี่จืดมากว่ะไอ้เพิร์ดจะ กับ ของป๋าเหรอ2 โล 2
ให้สองลูกนะ4 โล
4 โล 4 โล 2
114ครับป๋า
โล 2 โลเท่าไหร่
โล 170
170ครับป๋า170 170ฝั่งนู้น150จะเป็นลูกเล็กกว่ากัน
14 บาทป๋า ครับ ตอนป๋า280
ปีนึงหมดกับทุเรียนเป็นหมื่น
ป๋าถ้าป๋าไม่เอาแล้วผมโคตรเสียดายจริงๆเลือกอะไรก่อน
สวยจริง
แต่เวลา
2 โลนิดๆเอง
แต่พออย่างเงี้ยเขาก็กลัวแข็ง
ครับ
แต่ถ้าคนกินแบบว่าถ้าแบบว่า เราไม่ชอบนิ่มนะเอาไปไว้ดีกว่าอย่างเงี้ยมัน
ใช่
โอ้เลยยังไม่รอดเหรอ
ขอป๋า ครับ
คิดต้องสองลูก
โอ้ยเขาซื้อ7-8 ลูกไม่ได้ลดสักบาทเลยขอวันนี้ทุเรียนมันน้อยด้วย
ทุเรียนมีน้อยวันนี้แต่ก็ได้อยู่นะสัก
ตกใจก็มา
400 โลได้อยู่
ตัวนี้พี่
ได้ไหมประมาณ400 โลอ่ะ ได้อยู่ครับผม มาเลยมาเลย
400 เฉียว
ครับผมมาก่อนได้เลือกก่อน เรียบร้อยเอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งเพจนะเพจทางร้านผมกับร้านทุเรียนคุณเบนซ์นะครับผม พิกัดตลาดท่าดินแดงนะครับผมมาอุดหนุนกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ